คราวนี้ไปดูเรื่องของรถไฟครับหัวลำโพงเอาอย่างไรดีหลังจากทำประชาพิจารณ์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับล่าสุดครับบอกว่าดีเดย์ 23 ธันวาคมที่จะเปลี่ยนให้รถไฟวิ่งจากทุกเส้นทางเข้าหัวลำโพงย้ายไปบางซื่อแทนตอนนี้เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับหลังจากนี้ไปเดี๋ยวมาจัดแจงกันใหม่ครับแต่รถไฟ 118 ขบวนที่จะวิ่งเข้าหัวลำโพงนั้นตอนนี้จะวิ่งเข้าหัวลำโพงไปจนถึงปีใหม่เลยเพื่อไม่ให้คนปรับตัวไม่ทันนะครับ นายนิรุต มณีพันธ์ผู้ว่ารฟท.การรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับย้ำว่า 23 ธันวาคมนี้ทางการรถไฟยังคงให้เดินรถไฟเข้าที่หัวลำโพงเหมือนเดิมครับปัจจุบันเนี่ยมีการเดินรถไฟเชิงพาณิชย์ 40 ขบวนและรถไฟท่องเที่ยว 6 ขบวนนะครับซึ่งเส้นทางเดินรถแล้วก็จอดรับส่งผู้โดยสารยังคงเป็นไปตามปกติทุกอย่าง ยืนยันว่าอาคารสถานีหัวลำโพงจะไม่มีการรื้อถอนหลายฝ่ายอาจจะกังวลกันนะครับว่าถ้าย้ายไปบางซื่อแล้วเนี่ยหัวลำโพงที่เป็นสัญลักษณ์ของชุมทางรถไฟแห่งแรกของประเทศไทยที่ยิ่งใหญ่ตรงนี้เนี่ยจะถูกรื้อถอนไปหรือเปล่ายืนยันครับว่าหัวลำโพงไม่รื้อถอนแต่จะปรับเปลี่ยนในอนาคตข้างหน้าอย่างไรต้องมาว่ากันต่อนะครับส่วนการให้บริการที่สถานีกลางบางซื่ออันนี้ก็ชะลอออกไปครับเพื่อให้ผู้ใช้บริการได้เดินทางตามเดิมในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2565 ซะก่อนนะครับแล้วก็จะมีเวลาการปรับตัวกับการบริการรูปแบบใหม่แล้วครับเพื่อทำให้เกิดความเข้าอกเข้าใจกันระหว่างประชาชนได้ทั่วถึงมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้การรถไฟเองจะมีการทบทวนการปรับขบวนรถไฟเข้าหัวลำโพงใหม่ซึ่งคาดว่าจะได้ข้อสรุป 30 วันซึ่งเมื่อวานนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเองก็สั่งว่าขอ 30 วันเอามาให้ทราบผลเลยนะครับว่ามีผลดีผลเสียผลกระทบด้านใดบ้างจะได้เอามาเปรียบเทียบกันว่าคุ้มค่าหรือไม่ที่จะย้าย ชุมทางรถไฟเนี่ยไปอยู่ที่สถานีกลางบางซื่อซึ่งอนาคตต้องเป็นอย่างนั้นแหละแต่ณตอนนี้จะหามาตรการใดๆมาช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบด้วย